สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนวิชาภาษาไทยกับครูป,ปูวันนี้นะคะเป็นครั้งที่5แล้วเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยก่อนอื่นเรามาทบทวนงานจากครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะงานชิ้นที่7ที่ให้ทำลงในสมุดเรื่องคำควบกล้ำนักเรียนทำเรียบร้อยเรียงเอ่ยถ้าใครทำเรียบร้อยแล้วนะคะขอชื่นชมค่ะตอนนี้นะคะให้เ,เตรียมสมุด ปากกาให้พร้อมวันนี้ใช้แค่สมุดและปากกานะคะแล้วเราก็ดูสไลด์ที่ครูให้ดูแล้วก็เตรียมทำงานค่ะค่ะก่อนอื่นเนื้อหาที่เราเรียนในหน่วยที่1ครอบครัวพอเพียงนะคะก็เดินทางมาเกินครึ่งของหน่วยนี้แล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องอักษรน,นำนั่นเองค่ะ อักษรน,นานะคะก่อนที่เราจะเรียนอักษรน,นําเราต้องทบทวนความรู้เดิมก่อนก็คือเรื่องอักษร3ามหมูหรือเรียกว่าไตรยางนั่นเองจํากันได้หรือเปล่าว่าคืออะไรไตรยางหรืออักษรสามหมู่ก็คือการแบ่งพยัญชนะไทย44ตัวนะคะออกตามระดับเสียงเป็น3ระดับได้แก่อักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำเริ่มคุ้นกันบ้างหรือย,ยังเอย่ยอักษรสูงนะคะเป็นพยัญชนะที่มีพื้นเสียงอยู่ในระดับสูงนะคะ มีอยู่11ตัวนะคะบางคนก็มีหลักการท่องเช่นผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันหรือใครกลัวจชิงลุงทานพึ่งฟาสารหรือสีเสือหิบนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะท่องจาไว้แบบไหนนะคะแต่ว่าต้องจาให้ได้ว่าอักษรสูงมี11ตัวนะคะอันที่2อักษรกลางนะคะมีอยู่ด้วยกัน9ตัวส่วนใหญ่ก็จะจาว่าอะไรไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอกประมาณนี้นั่นเองนะคะและอักษร หมู่สุดท้ายก็คืออักษรต่ำมีตั้ง24ตัวแต่ก็จะแบ่งกลุ่มได้เป็นอีกสกลุ่มก็คืออักษรคู่หรือต่ำคู่แล้วก็อักษรเดียวหรือทีเรียกว่าอักษรต่ำเดี่ยวคู่กับเดียวต่างกันยังไงใครพอจะบอกครูได้บ้างอักษรคู่หรือต่ำคู่ก็คือมันเป็นอักษรที่ มีเสียงคู่กับอักษรสูงนะคะอักษรต่ําเช่นตัวคอมีคอควายคอคนคอระคางอย่างเงี้ยมีคู่กับอักษรสูงคอในอักษรต่ําคู่เสียงขอใช่ไหมคะคอขอชอในอักษรต่ําก็จะมีชอช้างชอเชือชอคู่กับชออย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือที่มาของอักษรคู่หรือต่ําคู่มีอยู่14ตัวส่วนอักษรต่ําเดียวคือไม่มีคู่กับใครในอักษรสูง นะคะสิบตัวจำได้ง่ายๆคืองูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลิโลกน่าจะเคยได้ยินและเคยท่องจำกันเนาะอักษรต่ำเดี่ยวมีอยู่สิบตัวนะคะเช่นงอไม่มีคู่กับงอไม่มีเพียงชนะงอยอก็ไม่มีเพียงชนะยอนั่นเองก็เลยเรียกว่าอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะเอาละ ต่อมาเราก็มาพูดถึงเรื่องอักษรน,นำนะคะอักษรน,นำก็คือคำที่มีเพัญชนะสองตัวประสมด้วยสระเดียวกันแต่เวลาอ่านเนี่ยออกเสียงเพัญชนะหลังตามเสียงของเพัญชนะหน้านะคะเสียงวรรณยุกต์ของเพัญชนะหน้านั่นเองมาดูนะคะหลักการอ่านออกเสียงอันแรกอักษรน,นำที่ออกเสียงสองพยางเนี่ยก็คือพยางแรกจะออกเสียงสระแค่กึ่งเสียง ะะแล้วพยางหลังก็จะอ่านออกเสียงตามสระที่ประสม,มและวก็เสียงวรรณยุกต์จะตามพาย,ยัญชนะตัวหน้านะคะอย่างเช่นข้อแรก1.1อักษรสูงนำตำเดียวนะคะเสียงพยางที่2จะเปลี่ยนไปตามตัวที่นำเช่นสองออาอ่านสะงาไม่ได้อ่านสะง่าชอออาดออ่านฉลาดไม่ได้อ่านฉลาดคอยอาอ,ยอาอยอ่อค่ะยายอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ประเภทแรก ต่อมาอักษรกลางนำต่ำเดี่ยวก็จะเป็นพยัญชนะพยางที่สองก็จะใช้วรณยุกต์ของตัวหน้าเหมือนกันนะคะเป็นตะลกไม่ใช่ตะลกจะรวดอร่อยอย่างนี้เป็นต้นประเภทที่3ของการออกเสียงอักษรนำสองพยางก็คือถ้าอักษรสูงหรืออักษรกลางนำอักษรตัวอื่นที่ไม่ใช่ต่ำเดี่ยวเสียงของพยางที่สองจะไม่เปลี่ยนเช่นสะแดงก็แสดงไม่แสดง ใช่ไหมผ่าเชิญไม่ผ่เชิญอย่างนี้เป็นต้นนะคะอธิบายตรงตัวต่อไปอักษรน,นำที่ออกเสียงพยางค์เดียวมีหลักสังเกตอันแรกก็คือหอนำต่ำเดี่ยวจะไม่อ่านออกเสียงวรรณยุกของพยางค์ตัวที่นำหอนะคะมีหอนำงอนำยอนำนอนำมอ,อย่างเงี้ยนะคะเช่นหองอ,ออกกองอกไม่อ่านงอใช่ไหมคะอย่างนี้เป็นต้น นี่คือตัวอย่างของอักษรนำที่เป็นอักษรนำหอน,นำตาเดียวนะคะและอีกประเภทหนึ่งก็คืออ,อนำยอัอนนี้จําได้ง่ายๆเลยมีแค่4ตัวเท่านั้นอ,อนำยได้แก่อย่าอยู่อย่าางอยเป็นอักษรนำคะ่ะเราลองมาดูนะคะว่าอันไหนเป็นอักษรนำบ้างคำแรก ขยับเป็นไหมคะขยับเป็นกราบนะคะคราที่แล้วเพิ่งเรียนไปลกราบเป็นอักษรควบปลาก็อักษรควบฉลามฉะลามอักษรน,นำและจรวดอักษรน,นำนั่นเองคะ่ะเอาละคะ่ะได้เวลาฝึกฝนทักษะเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมเพราะบอกแล้ววันนี้เราใช้แค่สมุดกับปากกา แล้วนะคะอ่ะค่ะโจทย์แบบฝึกหัดเรื่องสนามีน้อยมากไม่เยอะเลยขอให้ตั้งใจจดให้เรียบร้อยนะคะเราจะทําไปพ,พร้อมๆกันนะคะตอนที่1นนะคะให้นักเรียนจดลงสมุดเลยค่ะแล้วหยุดวิดีโอสักพักหนึ่งเพื่อลอกโจทย์และทําแบบฝึกหัดนี้ง่ายๆค่ะเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ดูอ่ะค่ะ ข้อที่1นนะคะอันไหนเป็นอักษรนำบ้างใครทำแล้วบ้างเอ่ยลองเฉะลยตัวเองสิคะผนังและยาใช่ไหมคะอ,อนำยอกวาดเป็นอักษรควบเพราะฉะนั้นไม่ต้องวงกลมข้อที่2อ,อันไหนอักษรนำบ้างคะชัดเจนถนนและสลกข้อที่3มี1อันเท่านั้นคือตลาดข้อที่4 1อันเหมือนกันคืออยู่และข้อที่5ก็1อันคือสลบง่ายๆนะคะ5ข้อนิดเดียวเองต่อมาตอนที่2ค่ะอันนี้อาจจะยากสำหรับบางคนแล้วก็อาจจะง่ายสำหรับหลายๆคนก็ได้ลองทำก่อนนะคะจดลงสมุดเช่นเดิมหยุดวิดีโอไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้ในักเรียนเติมคำนะคะจดลงไปในสมุดค่ะ ามาเฉลยนะคะสนิทหาอักษรนำคำว่าสนิทสนมชวัดเฉวียนอันนี้ครูเดาว่าบางคนอาจจะนึกไม่ออกนะคะชวัดเฉวียนคือเหมือนเช่นบินวกว,วนเครื่องบินบินชวัดเฉวียนอยู่บนท้องฟ้าเป็นต้นเฉลิมฉลองสนุกสนาและอร ե ตอร่อยนั่นเองนะคะวันนี้แบบฝึกหัดนิดเดียวเองให้เรียนเขียนนิดหน่อยค่ะ แล้วก็พาระงานวันนี้นะคะไม่มีงานเขียนแล้ววันนี้เราจดกันแค่ในชั่วโมงในวิชาเรียนส่วนพาระงานชิ้นที่แปะครูอยากให้นักเรียนไปลองท่องอาขยานบทหลักของชั้นปฐมศึกษาปีที่5นะคะให้เล่นไปดูที่ชุดกิจกรรมหน้า224 ขี่เส้นใต้ค้นหาความหมายของคำศัพท์ที่เรียนไม่รู้ก่อนแล้วก็ลองฝึกท่องให้ได้อย่างน้อย2หมบทให้ขึ้นใจนะคะเพราะครั้งหน้าเราจะฝึกท่องแบบทำนองสนองค่ะขอให้เรียนตั้งใจท่องนะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ